สรุปแล้วพี่น้อง เต็มกระตาอาญะ เป็นจั่งใดล่ะบัด ว้าย เต็มกระตาอาญะเลยจ้ะ โอ้ย
อืม ฝนมันตกเนาะ
เอาเก็บเลยพี่น้องว่าสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน
ข้อยย้านอันนี้ตอดข้อย
กลับมาอั่น หาย้อนเบิ่งเห็ดดำ แต่ว่าอั่น ฤดูมันเป็นฤดูไอ้
สิบ่ายแล้ว
สิวายแล้ว เบิ่งแหน่มันวายแล้วพี่น้อง อื้อ แต่ว่าก็งามอยู่เดะ
ฝนมันตกอยู่มันฝนตก
เอ๊ะเอ๊ะ นี่พี่น้อง
ฝนมันตกซื่อซื่อมันเลยเป็นทรงนี้
อืม มันจะวายแล้วจ้า ใบไม้มันก็ ร่วงโลน จักสิว่าจั่งใด เบิ่ง เห็ดดำจ้ะ
อืมเห็ดดำเห็ดดำ
นี่เดี๋ยวมองอันแต่ว่ามันบ่ทันมันบ่เป็นกอปานใดแล้วมันมันสิวายแล้วพี่น้องมันอันนี้
ของมันบ่ใหญ่ เป็นอยู่มันบ่ใหญ่
อืม มันต้องเป็นกอน้อยเนาะ
อืม มันบ่ อั่น กอใหญ่คือตอนที่แรก
มันก็เก็บได้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ดอกพอดีเดะนี่
พี่น้อย อื้อ
อืม
อื้อ จักแม่นเห็ดอิหยังแหน่ดอก เห็ดตายเบี้ยก็ป่องนั่นพี่น้องเอ้ย
เห็ดตายเบี้ย
อื้อ เห็นบ่พี่น้อง อื้อ เฮ้ย พี่วาด เห็นบ่จ้ะ สวยงามเด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามัน บ่ขายาว ขาไม่ยาว เราก็หาไปเรื่อยๆ พี่วาด มาปาดเอานี่ โอ้ย เห็นเงานี่เหรอ เอามาปัด อืม ข่อยฟังไว้นี่เด้อ
ได้ได้
หาเลยสิเขาถือไปพุ่น
บ่เอามาพี่ก็ได้เอื้อ สองกอสามกอ
ไปพี่น้อง อย่าตาลายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ข่อยก็พยายามซ่าแล้วเด้นี่ โอ้ยเนาะจมก็บ่ขึ้น ดอกกำลังพอดีงาม
อืม พอดีเด้อ
โอ้
อืม ไปเบิ่ง ค่ะ
อืม สวยงามพระรามแปด
สวยบ่ อืม
อืม
นั่นน่ะ
อีกคนนึงพี่น้อง
อืม
โอ้โห
อืม มันใหญ่พอดีเต็ม อืม
โอ้ย
ได้กินแล้วโบ้เอ้ย
เบิ่งพี่น้อง กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่แหละจ้ะ
อืม
เห็ดดำ เห็ดดำ อุ้ย
กำลังพอดี
ว่าถือ ถือสองเงาขึ้นนี่ให้เบิ่งนั่น เออ แล้วก็เงานี้ด้วย
อืมมันถูกฝนมันอืม
นี่ ถือตัวนี้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้น
อืม
เจ้าต้องค่อย
ได้บ่
แสงอะเนี่ย
สะท้อนแสง
ได้จ้า เดี๋ยวนะ
อืม
อ่ะ พอละ อุ้ย นี่เงาหนึ่งพี่น้อง
เป็นยังวะ ได้เห็นมันหลายเหงาอยู่เด้อทางหลังเจ้ามันเป็นยัง
โอ้โห
เห็นมันนั่นดอกตุ๊ปะตุ๊แกะเลยบ่ตัดออกกับพี่น้อยนั่น พี่น้อยก็จำไว้ซอยข่อยเด้อซั่นดอกก็เลยย่างเข้ามาหา
ดูกันไปยาวๆ ดูกันไปยาวๆจ้ะ ม่วนเกิดไม่ก็เกิดอยู่
อืม
อื้อหือ
พอดีเนาะ
อลังการงานสร้างแล้วเนี่ย
ส่วนละยาม ส่ำนี้ก็แซ่บ
แต่ว่ามันให้ยาวมันก็คือสิบ่ยาวแล้วพี่น้อง
บ่มันนั่นเพิ่นเพิ่นบ่ขายาวคือรุ่นแรกอยู่แล้วน่ะเพราะว่าเพิ่นอันนี้
อ้าพี่วันเอาคอนั้นมาให้หนูหน่อย
แม่งพุ่นข้างในพู้น
เออ เออพี่น้อง มันแนวมันต้องเปิดออกเนาะ โอ้ย
อืม
มันเอาได้ไหมเนี่ย
ได้
เอามาดูยาวๆไปเนาะ ดูยาวๆไปดูพี่วัดเราจะเอาหน่วยแล้วได้ป่ะ โอ้โห
โอ๊ยพอดีเลย รับเลย
โอ้โห
กอเดียวได้แกงเลยพี่น้องเอ้ย
อลังการเลย
อืมกอเดียว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
ขายาวๆขายาวๆ
นิ่งๆหน่อยเออ นิ่งๆหน่อย
เออ
นี่อลังการนะพี่น้อง พอละ ดูไปยาวๆเลยพี่น้อง เก็บจ้ะ ปากผู้ปากกับปาก
เออเออ
คอยบันบ่มมีดเอามาดวงเดียว
เหี่ยมาอยู่ เจ้าไปหาโลดข้อยสิตัด
บ่ เออ ตัดออกซี่เกลียงๆเลยเด้อค่ะขอยยังขี้กัน
<laughs> ข้อยก็ข้อยพยายามเฮ็ดคักแล้วเดะนี่ <laughs> เอ้ ถ้าแม่นนางเยหอบใส่แล้วเด้
โซโล่มันก็พี่วัดนี่ตรงนี้มันคืออะไรปุ้งปิ้งเนี่ย แม่นบ่บ่แม่นบ่
เออ
ไปเข้าไปหาอีก โซโล
เฮ็ดอยู่หม้อง
โซโลไปอัน โซโลไปนั่งเป็นหมู่ประวัติพุ่นอย่ามาย่างอัน
มันไปนำข่อยสิบ่มันบ่กลัว
โอ้ย อุ้ยน้ำมูนี่พี่น้องเอ้ย
เห็นยังว่าเนาะ แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา ทั้งที่ก็มีได้ละ เห็นไว้มื้อนั้นเจ้าเห็นหยัง
เบิ่ง แต่ว่ามันดอกหน่อย เอามาโหลดบ่พี่น้องพี่วัด
หือ
คอยสิ
มันสิบ่ใหญ่อยู่บ่มันเอาอยู่แหม
บ่บ่บ่วางไว้นี่ล่ะ อัน เบิ่งเด้อพี่น้อง มันก่อมันแบบว่ามัน มันสิบ่ใหญ่แล้วนะ
แต่ว่ามันแค่นี้มันจะหามันเป็น
หมู่เจ้าเห็นบ่พี่น้องข้างใน นี่ นี่ แต่ว่าอัน เห็ดมันสิวายแล้วพี่น้องมันเกิดโดนแล้วเนาะ
มันสิวายแล้ว
เบิ่งพี่น้อง เห็ดมันสิเบิดรุ่นแล้ว อันใด เอาได้ก็จั่งสิเอา เห็นว่าเป็นตา เป็นตาแกงแซ่บบ่พี่น้องหมู่เจ้าว่า อืม ว้าย ข่อยก็สิเก็บกองไว้
อืมคือบ้านคือเมืองใช่ไหม เขาก็พก
เก็บกองไว้พี่บ้านมาปาดพี่น้อง นี่ เก็บกองไว้ให้พี่บ้านมาปาด เบิ่ง นี่กอหนึ่ง เอ๊ะ นี่กอหนึ่งจ้ะพี่น้อง อุ้ย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้มันสิยาวแล้ว ข่อยบ่ทันได้ ลุกขึ้นมาดอกให้พี่บ้านมาปาดเอาลูก ยังวะ เอามาสรุปว่าเฮาสิได้ หลายปานใด นะพี่น้องเนาะ จั่งใดจั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะมื้อนี้มาเก็บเห็ดดำ เก็บเห็ดดำ หลานมันก็บอกเอาไว้ข่อยแหน่เด้อเอาไว้ข่อยแหน่เด้อก็เลยต้องมาเบิ่งอีกพี่น้อง มันก็สิวายแล้วล่ะ อืม มันถ้ามันเปิดไปคือจั่ง มันก็สิเห็นไปเรื่อยล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ลูกชายข่อยก็มา บ่ห่าง ซะแล้วซะแล้วจ้ะมา ไปเลยนะครับเด้อ <laughs> ไปละครับไปละครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีจ้า